ยังอยู่ยังอยู่
อันพักอัน
ยังอยู่ยังอยู่หัวเสา
อ้าว สวัสดีครับ
หัวเสา
กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับผม นี่คลิปหนึ่งนะครับ กำลังดูภาพกีฬามันๆ เอาอัน
หัน อวย หนึ่งสองอวยอวยแล้วอวยแล้วอวยคู่
โดดบ่โดด โดดบ่โดด
อวยอวยอวยแล้วอวยเออโดดทั้งพุ่น
โดดโดดลงคาง
โดดลงขาง
โดดลงคางมีสายไฟอยู่ข้างหน่อยน้อยนึงว่าให้มันติดเสา
ไม่อีกขึ้นโอ้ยนั่นขึ้นมาแล้วมึงมานี่ละรอบนี้หันหน้า
เอาครับ นกป่าคู่ นกป่าคู่หันหน้าใส่คอนแล้ว
อุ้ยหันกลับอีกหันกลับอีกหันกลับหันกลับ
ครับ
คำหวานเป็นไงคำหวานไม่ซีดีเลย
กาอ้อย
โอ้ยอีกแล้วโดดมานี่โอ้ยโอ้ยไม่โอ้ยโอ้ยไม่อยู่กู้อยู่
กาเรียก กาเรียกนิ่ม
โดดจุดเรียบร้อย
ภาพกีฬามันๆครับผม
เรียบร้อยเลยครับ หันมา
ไออัน
หันมาเรียบร้อยบอกแล้วมองคอนสามรอบมองคอนสามรอบเจ็ดเจ้ากาจนได้
อ้าวสวัสดีแฟนคลับหน่อย
ครับ จากกลุ่มคนรักนครใหญ่สาย5ครับ ตอนนี้เจ้ากาทำได้แล้วครับ แต้มแรกครับ
อ้าวไปดูอันเอาไปเบิ้งครับผมกี่นี่ครับผม
ดูตัว
ยาวๆเลยครับ
โดดอย่างสวยเลยครับ
โอ้ไปตักตานเลย
โดดอย่างสวยเลยครับ โดดลงมาอย่างสวย
นึกว่าจะไม่เข้า นึกว่าสิบ่เข้าครับนั่งเบิ้งใกล้ๆเองนะครับ เดี๋ยวเอาลงมาเบิ้งโตนะครับ ดินพัวๆเลย
คนหลุดมาครับ คนหลุดหมดแล้ว ดูตัวครับ ดูตัวครับ นี่ครับ จากคนรักนกเขาใหญ่สาย5ครับ ครับ เจ้ากาครับ เจ้ากาทำได้แล้วครับ ดูครับ ดูตัวนะครับ นี่ครับ
ตัวใหญ่อัน
นี่ครับ เจ้าของเขาครับ เจ้าของเขาเอาลงมาอยู่ครับ นี่เขาเรียกเสียปืนไวครับเนี่ย <laughs> นี่ครับใส่แว่นตาดำเสียปืนไวไม่ใช่ตีใหญ่นะครับ
โอ้ตัวใหญ่
อย่าคิดว่าตีใหญ่นะครับ อันนี้เสียปืนไวครับ นี่ครับ
ครับผม
นี่ครับ หัวหน้าค่ายครับ
โอ้ตัวใหญ่ครับผม
นี่ครับตัวครับ นี่เจ้ากาครับ เจ้ากา เจ้ากาหัวหยองอย่างหมุนเลยเนี่ย <laughs> ครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
ครับติดตามด้วยนะครับ
ติดตามนะครับ